มาใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ให้กับต้นทุเรียน ที่มีอยู่ตรงนี้ประมาณสัก6ต้นนะคะ ต้นใหญ่ต้นนี้เราใส่ ปุ๋ยขี้ไก่แก่ไปบ้างแล้วนะคะ ก็เหลืออีกนิดหน่อย เอามาไม่พอค่ะ ตรงนี้ก็ใส่ไป เช้ามีเวลานิดหน่อยก็ตัดหญ้าเฉพาะทรงพุ่มของทุเรียนไปค่ะ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่รอบ บริเวณโคนต้น
สวัสดีค่ะทุกคนคะ เช้านี้ตรงกับเช้าวันศุกร์ที่ 4 เมษายนนะคะ พามาดูหลังจากที่ใส่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวไปนะคะ2 สัปดาห์แล้วนะคะ ต้นนี้น่าจะ เอาไว้ลูกได้อยู่นะคะ แต่ปีนี้เราก็ลองดูไปก่อน น่าจะยังทำ ดอกทำอะไรยังไม่ ดีเต็มที่นะคะ ยังไม่รู้ลักษณะของเขา เพราะว่าต้นใหญ่ที่บ้านก็ยังไม่ค่อยติดนะคะ ครึ้มมาอย่างเดียวค่ะฝนยังไม่มาเลย ปริมาณน้ำก็ เหลือน้อยลงไปทุกที แต่ดูกิ่งนี้เป็นอะไรก่อน กิ่งสงสัยกิ่งที่ตัดออกไปนะคะ ไม่ได้เก็บออก ยอดก็พยายาม แตกออกมาอยู่นะคะ แต่ไม่งามนะคะ เทียบกับหน้า ฝนทั่วไป อันนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ แต่ถ้า ยอดออกมาใหญ่ๆเราค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย เราก็ใส่ปุ๋ยคอกไป รอบทรงพุ่ม เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมให้ดู รอบๆอยู่เหมือนกันนะคะ แต่น้ำไม่ถึงเขาค่ะดู แต่เอาใส่ไว้เพื่อปรับสภาพดินนะคะ เพิ่มความร่วนซุยนะคะ มาดูต่อที่เงาะเรานะคะ อันนี้ไม่ใช่ ตัดแต่งกิ่งนะคะ หนอนเจาะ ไป นี่เราจะให้ดู เป็นลูกเล็กๆเต็มเลย เจอหนอนไปก่อน อันนี้เราก็ต้อง เอาทิ้งไปเลย กำลังโตเลยค่ะเนี่ย เงาะ ต้นเดียวของเรา กิ่งเมื่อกี้ที่หักไปนี่ก็ดกอยู่เหมือนกันนะคะ กำลังให้ผลผลิต ปีนี้เห็นเขาบอกว่าเงาะนี่ ติด ผลติดลูกเยอะกว่าทุกปีเลย ได้ยินมา 2-3 รอบแล้วนะคะ ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันทุกที่ เราจะได้กินเงาะแล้ว ดูเครือนี้ เอ๊ะเขาเรียกอะไร กิ่งนี้ ก็มีร่วงนะคะ ก็น่าจะคัดเองตามธรรมชาติไป ช่วงที่ติดดอกก่อนหน้านี้เราฉีด แคลเซียมโบรอนแล้วก็เพิ่ม8 24 24 ไปให้นะคะ รอบเดียว ยังไม่ได้ดู เรื่องอื่นพอดีมาเจอ กิ่งที่หักไปซะก่อนนะคะ ที่มีแมลงเจาะ เราก็ต้องหมั่นมาดูอีกทีเห็น ใบแห้งไปซะแล้ว1 ปีเราได้ลุ้นอยู่ค่ะ เงาะ1ต้น อยากจะ ดูอะโวคาโดค่ะ ท่านผู้รู้ เอ๊ะ ต้นนี้นี่อายุหลายปีแล้วนะคะเนี่ย ทำไมไม่ติดดอกเลยอะโวคาโดนี่เขามี ต้นตัวผู้ เลยไหมคะเนี่ย ต้นเขาน่าจะติดดอกได้แล้ว เพราะว่าต้นที่บ้านปลูก แป๊บเดียวก็ยังพอเห็น ดอกบ้างแต่ต้นนี้นี่ใหญ่มากแล้ว หรือว่าเขายังไม่สมบูรณ์ สูงมาก เดี๋ยว ไอ้ตัว ต้นเถาๆเครือๆนี่น่าจะ เอาออกก่อนค่ะ โอ้ ไปอีกรอบหนึ่งก่อน อันนี้เราก็ ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ล้อมรอบต้นนี้ไป มูซันคิงก็ใส่ไปนะคะ บัวใบเหลืองเหมือนกัน ใส่บำรุงปรับสภาพดินไปช่วง นี้ไปก่อนนะคะ อันนี้ก็ ดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มาดูหัวจ่ายน้ำที่เราทำไป ต้นโตน่าจะเปลี่ยน ลักษณะไปค่ะ หมายถึงหัวจ่ายน้ำนะคะ ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ปริมาณน้ำเราพอนี่ หัวจ่ายแบบวงรอบนี้ก็น่าจะใช้ได้นะคะ แต่แหล่งน้ำเราไม่พอความแรง ปริมาณการจ่ายน้ำมันน้อยนะคะ คงจะต้องเปลี่ยนหัวไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ยังพอได้อยู่ค่ะ ที่วัวก็มีอันนี้ไก่ข้างบ้านนะคะ ก็มาเขี่ยบ้าง วันนี้พามาดูค่ะ ว่าใส่ปุ๋ยคอกไปแล้ว เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวถ้ารอดไปถึงพฤษภา มิถุนาเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งค่ะ ว่ามันมีผลกระทบ ระยะสั้นหรือระยะยาวยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านนะคะ จะพาไปดูนวัตกรรม ไม่ใช่นวัตกรรมค่ะ พาไปดู ถุงนะคะ เราเรียกว่าถุง ถุงทำไงนั้น เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ พามาดูถุง ใครทายถูกมั้งคะว่าเอาไว้ทำอะไร นี่ค่ะ ทุกคนอาจจะใช้ถุง นี้นะคะ ไว้ ทำประโยชน์อีกเยอะ แต่คนทำสวนอย่างเรา เอามา ใส่ใบไม้ไว้เคลื่อนย้ายนี่ค่ะ ฝาชีก็มา ฝาชีไม่ใช้แล้วนะคะ เอามาตักใส่ ปุ๋ย ใบไม้นะคะ ปุ๋ยพืชสดแล้วเอาไว้ไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูนะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้ ใบไม้เศษหญ้าอะไรที่เราตัดทิ้งนะคะ หรือว่า ไม้ที่กวาดกองไว้นะคะ ก็เอามาใส่โคนต้นไม้ อันนี้โคน ต้นทุเรียนต้นนี้นะคะ ใส่ไป อันนี้อีกต้นหนึ่งคือต้น ตะขบยักษ์ นะคะ หมักเบนแต่ก่อนเป็นลูกใหญ่มากแต่มัน เหมือนมันนี่ค่ะ เห็นร่วงไปก่อนหน้านั้นนะคะแล้วก็ใส่ ร่วงไปเสร็จแล้วไปรอเกิดใหม่ถ้าพร้อมต้นเขาสมบูรณ์แล้ว แข็งแรงน่าจะ พร้อมมีดอกให้เราเห็นอีก พร้อมมีลูกนะคะ ต้นเขายังเล็กอยู่ นี่ใส่ไป ส่วนต้นนี้นะคะ อันนี้เป็น น้อยนา เพชรปากช่องนะคะตัดกิ่งไปซะเยอะเลย ซบเซาไประยะเวลาหนึ่งเลยนะคะ แต่ก็รอให้เขา เกิดกิ่งใหม่ อันนี้ทุเรียน อันนี้ใส่ปุ๋ยคอกไปนะคะ ถ้าใบไม้ตรงนู้น มีปริมาณเยอะแล้วมีการ หมักที่ หมักตามธรรมชาตินะคะดีแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาคุมโคนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ต้นนี้พฤษภานี้ก็ครบ2 ปีแล้วค่ะ ข้างต้น ข้างกอไผ่นะคะ อันนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดซึ่งอยู่ข้างๆกับต้น ใหญ่หนึ่งต้นของเรา ซึ่งปีนี้ผิดคาดนิดนึง เพราะ เราทำดอกร่วงหมดเลย ไว้ปีหน้าค่ะ ไว้รอบหน้า นี่ก็เป็นใบไม้นะคะที่เราเอามาใส่ปรับสภาพดินไปรอบนี้ จะได้มาเยอะๆแล้วก็เพิ่ม นี่เพราะดินเขาแน่นค่ะใครจำได้มั้งคะว่าต้นอะไร ตัดไปแล้วค่ะมันเป็นมะนาวนะคะ นี่ผักหวาน หวาน เราก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะว่าไป นิดนึง ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็จะหมั่นเด็ดยอดเขาออก จะได้แตกใหม่ อันนี้ก็ โกโก้ นะคะ นี่ค่ะต้น ที่เราบอกว่า อะโวคาโดที่ติดดอก ติดไปแล้วแต่ก็ ร่วงๆบ้างเห็นไหมคะเห็นดอกเขาไหมตรงนี้ ตรงปลายแต่ตรงนี้นะคะ แต่อยู่ในช่วง 50-50 ค่ะเพราะว่าระยะชิดมากระหว่าง โกโก้อะโวคาโดแล้วก็ สาเก ยังตามด้วยทุเรียนต้นนี้อยู่ ติด 3-4 ต้นนี้นะคะ ก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งว่า เป็นแบบไหนบ้างนะคะอันนี้ต้นใหญ่ ทั้งหมดก็ใส่ปุ๋ยคอกล้อมรอบนะคะ ต้นนี้ก็กิ่งก็จะบางกว่าเขาหน่อยนะคะสองต้นก็คือต้นนี้กับต้น ที่อยู่ข้างกอไผ่เมื่อสักครู่นี้นะคะพฤษภาก็ครบ2 ปี น่าจะสัก 2-3 เมตรหรือ4 เมตรประมาณนั้น เราก็ไม่ได้ลองวัดสักที แต่ต้นสูงมากค่ะ มาดูองุ่นค่ะ ที่เราตัด อะไรนะคะเราเอากิ่งบวบออกไปแล้วเราเอาต้นบวบออกนะคะ เช้าก็รดน้ำไปหลังจากที่เราเพิ่มดินนะคะโดยเอาดินถุงมาใส่ไป ไม่รู้ว่าน้ำพอไหมชื้นหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ชื้นอยู่นะคะนี่ พออยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราใส่บวบอยู่ต้นนี้ค่ะ ตรงแล้วตรงนี้ เอาออกไปแล้ว1ต้นนะคะบวบแล้วก็ มาใส่อีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้ค่ะ มันเราจะใส่อยู่2ต้นหรือเปล่า น่าจะ2ต้นนะคะ ต้นนี้เราก็ถอนไปแล้วนะคะ ผลที่เกิดขึ้นก็ดีอยู่นะคะนี่ องุ่นก็ แตกยอดพร้อมจะขึ้นค้างที่เราทำไว้ให้แล้วนะคะ ยอดก็งาม งามดีอยู่ เดี๋ยวขอจับ นี่ค่ะ เป็นมือใหม่ถ้าเราเห็นอะไรที่มัน เปลี่ยนแปลงนิดนึงเราก็ ชื่นใจนะคะเราดูการปลูกต้นไม้ ใส่ดินเพิ่มไปก็ และเอา บวบออกไปแล้วก็ ยอดก็เดินดีอยู่ค่ะ เราก็ไม่ได้ตัดหนวดของเขาทิ้งนะคะ มือเกาะใช่ไหมเขาเรียกอะไรคะ อันนี้ก็ ตอนเราตัด นี่ค่ะ เราตัดยอดตรงนี้ เพื่อจะให้แตกไปข้างๆ แต่เราน่าจะตัดปลายไปนิดนึงเขายังแตกกิ่งมาได้ถึงขนาดนี้ ดูแต่ละอันที่เราตัด โผล่พ้นค้างไปเยอะแล้วนะคะ นอกจากเปลี่ยนดินใหม่เอาบวบออกแล้วนะคะ เราก็ใส่ ปุ๋ยเกล็ดไปค่ะ สูตร15นะคะ แล้วก็ฉีดไม่ใช่ฉีดค่ะละลาย ในน้ำนะคะใส่ไปแล้วก็ลดน้ำ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูทุเรียนต้น เล็กข้างบ้านอีกทีหนึ่งที่ใส่ปุ๋ยคอกไปก่อนหน้า ทุเรียนฝั่งนี้จะมีทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะคะ เพราะดินสภาพแย่มากเลย นี่ค่ะ ก็นานแล้วนะคะ จากขี้ไก่แกบคราวนี้ก็เป็นขี้วัว ไป รอบระยะ ทรงพุ่ม ใส่ไปอยู่ทุกต้นนะคะ ปิดท้ายคลิปอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็มา ตามดูความเปลี่ยนแปลงระหว่าง ใส่ปุ๋ยคอกไปนะคะ ปุ๋ยขี้วัวไปกับ ด้านนอกนี้จะมีขี้ไก่แกบด้วยนะคะ ปรับเปลี่ยนไปค่ะ ถ้าน้ำพอปุ๋ยพอ ป้องกันโรค ทุเรียนก็น่าจะอยู่ได้ค่ะ ที่เหลือถ้าโตแล้วก็น่าจะศึกษาเรื่อง การ ติดผลผลิตนะคะ ติดดอกผลต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ